มาถึงเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยมากคนไทยนี่เป็นสยามเมืองยิ้มจิตใจดีมีน้ำใจก็จริง
อา ครับ
แต่พอนั่งหลังพวงมาลัยปุ๊บ
แต่
โอ้โห
อืม
ยอมกันไม่ได้เลยค่ะ
เออ
หัวร้อน
ของขึ้นเหรออ๋อครับ
ใช่ของขึ้นจะปาดซ้ายปาดขวายังไง ไปดูกันค่ะว่าปาดกันยังไงจนลงข้างทางไปเลยอะถ้ามีเสียงก็ปล่อยเสียงได้เลยนะคะ
อืม อืม
อันนี้เขาโพสต์ Facebook ให้ดูกัน
อืมครับ
มันชนนะครับ ชนแล้ว ระวังลูก ช่วยด้วย ว่าบอกว่าถ้าแกมีไหมมันชนลูกอย่าเข้าไปสิ ให้มัน
อ่ะมันชนน่ะมันปาดหน้ามันชนนะครับช่วยด้วยช่วยด้วย
ฮะ ไม่ได้ถ่ายหนังเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อันนี้เหตุการณ์จริงเลยค่ะเขาโพสต์ใน Facebook ควายหลุดถนนรถ
โอ้ครับ
Fortuner ขับเบียดกับรถเก๋งบนถนนแห่งหนึ่งรถเก๋งส่งเสียงว่ามันปาดหน้ามันชนช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วก็เนี่ย
โอ้ครับ
ตกลงไปข้างทางค่ะไปชนกับรถเทรลเลอร์เลยอุ้ยเหตุการณ์นี้คนวิพากษ์วิจารณ์กันยับเลยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ ครับ อื ม
ล่าสุดเจ้าของคลิปโพสต์กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าแหมชีวิตชนแล้วหนีตามได้แล้วต้นเหตุคือผมก็ยอมรับนะว่าผมเข้าขวาเร็วไปเข้าขวาเร็วไปเนี่ยหมายความว่าไปปาดหน้าเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าไม่ได้คิดอะไรค่ะเห็นเขาขับขวามาผมก็หลบลงซ้ายแล้วก็ขึ้นขวาเพราะผมคิดว่าผมขับขวาอยู่แล้วเขาจะขับขึ้นมาก็ปาดหน้าแล้วก็เบรกชนผมก็เรื่องของเรื่องคือปาดกันไปปาดกันมาแต่พอชนแล้วประเด็นคือเขาบอกว่าชนแล้วเขาไม่จอดพอเขาไม่จอดผมก็ต้องตามค่ะแต่ก็โทรศัพท์แจ้งตำรวจแล้วว่าให้ตั้งด่านสกัดจับหน่อยแต่ตำรวจบอกว่าไม่มีด่านตรงนี้ไม่มีจุดสกัดเลยโน่นต้องไปรอห้วยยาง
ครับ เออ ครับ อืม อ๋อครับ อื
ห้วยยางที่ไกลออกไปมากผมในฐานะที่เป็นคนขับรถเนี่ยค่ะเขาก็เลยบอกว่าก็เลยคิดว่าต้องตามเขาว่าเพราะว่าเขาชนผมแล้วตามไปเพื่อที่จะให้เขาชดใช้อะไรก็ว่ากันไปแต่ระหว่างที่ผมตาม
ม เออครับ อา
ผมออกขวาไปเขามาตบ
โอ
คือชนเบียด้ปุ้งมาอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ยอมกันอืม
ใช่ครั้งนั้นไม่เป็นไรเท่าไหร่แต่ได้ยินเสียงปังมาสักครู่นะคะแต่ครั้งที่3ผมพยายามจะเหยียบหนีเหยียบหนีที่บอกว่า
ครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันปาดหน้ามันชนนะครับครั้งนั้นแหละเขาตบท้ายผมแล้วรถผมอ่ะจะเห็นว่าฝนตกรถถนนลื่นนะคะรถทรงตัวไม่ได้ดีเท่าไหร่หมุนค่ะหมุนไปฟาดกับเทรลเลอร์จนลงข้างทาง
เออ อืมครับ อา
อ้าวทั้งหมดนี้ก็อย่างที่เห็นหวาดเสียวมากเลยคนในอินเทอร์เน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันค่ะสายสืบโซเชียลก็วิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีกผู้เชี่ยวชาญเต็ม
อื มครับ
Facebook เลยบอกว่า
เออครับ
ทำไมพี่ไม่จอดหน่อยถ้าเขาปาดมาลดความเร็วเข้าข้างทางโทรศัพท์แจ้งตำรวจเนี่ย
เออ อืม
สุดท้ายชนกับท้ายรถเทรลเลอร์นะคะซึ่งมันอันตรายมากนะและได้ข่าวว่าคนที่ร้องกรี๊ดกรี๊ดอยู่น่าจะเป็นคุณแม่
ครับ โอ้ อื
มากับแม่ด้วยถ้าเกิดอะไรเสี้ยววินาทีไม่คุ้มเลยค่ะเอาเป็นว่าคนที่ผิดก็คือคนชนนั่นแหละตำรวจเขาก็ยังบอกเลยนะคะว่าคู่กรณีผิดเพราะว่าเปลี่ยนเลนมาชนตำรวจไม่นับหรอกว่ารอบแรกรอบสองเบียดกันมาปาดกันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่ถนนไหนนะคะแต่
มครับ เออ อืมครับ อา
ในกล้องเนี่ยเห็นชัดเป็นหลักฐานว่าโดนเบียดโดนชนแล้วหนีไปค่ะ
อืม
โลกออนไลน์ก็บอกว่าแหมพี่ใจเย็นกันทั้งคู่น่าจะดีกว่านะก็อาจจะเบียดกันมาจริงๆอาจจะเสี่ยงกับอุบัติเหตุเยอะเกิดคนที่เขาตามมานะถ้าข้างหน้าไม่ใช่รถเทรลเลอร์ล่ะเป็นรถคันอื่นที่ชนแล้วเขาก็เป๋เหมือนกันก็อาจจะหมุนเคว้งไปชนกันอย่างอื่นได้ค่ะ
อื มครับ เออ ครับ อืม เออ ครับ เออยังไงฮะ อืมนะครับใช้รถใช้ถนนก็คือผู้ใช้ก็คือเป็นเพื่อนร่วมทาง
อย่าใช้อารมณ์อย่าใช้อารมณ์
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง